หอยแมลงภู่เอามาทำสีน้ำได้ไหม
ทุกคนนี่คือเปลือกหอยแมงภู่จ้า ดูเปลือกน้องก็จะมีความสีเขียวไล่สีสวยเลยนะ แล้วข้างในเปลือกก็จะเห็นว่าเป็นสีเหลื่อมๆมุกๆเบาๆด้วย เอาเปลือกของน้องเนี่ยไปบดในครกให้ละเอียด บดไปสักพักก็คือรู้สึกว่าเปลือกน้องแข็งมากเลยเว้ย ก็เลยอ่ะเทใส่เครื่องปั่นไปเลยดีกว่าจบๆนะ ออกมาเป็นผงละเอียดมาก ต่างจากที่คิดไว้เยอะเลย นึกว่าจะออกมาเป็นสีโทนเขียว แบบตามสีเปลือก บดๆนวดๆไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่า pigment ของสีอ่ะของเขาแข็งมาก พอเอามาใส่ pan จะรู้สึกแปลกตาดี มันจะมี texture เหมือนแบบมีผสม glitter เบาๆ แต่แกตอนระบายอ่ะมันจะมีความฝืดๆหน่อยๆ มีเม็ดสีคล้ายเนื้อทรายกระจายอยู่ทั่วเลย ใช่แบบที่ทุกคนคิดไว้หรือเปล่า เราว่าสีที่ได้มีความอ่อน แต่ได้เอฟเฟกต์ความเป็น glitter เบาๆ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ สีต่อไปทำจากอะไรดี